ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญของหลวงพ่อเพี้ยนกันนะครับ วัดเกริ่นกฐินครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญดังของจังหวัด ลพบุรีครับ เป็นเหรียญรุ่น ทอดกฐินในปีพ.ศ. 2552 ครับ ครับ ปัจจุบันเนี่ยเซียนพระเครื่องต่างๆเนี่ย ต่างหาเก็บเหรียญของหลวงพ่อเพี้ยนกัน แทบทุกคนครับ เนื่องจากว่าเหรียญของหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ย ก็จะดีในด้านแคล้วคลาดและก็มีเมตตาและก็คงกระพันดีครับ เครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ย ที่ขึ้นชื่อที่สุดก็คือตะกรุดโทนของท่านครับ เนื่องจากว่าลูกศิษย์ของท่านเนี่ย ไปโดนยิงมาแล้วเนี่ยก็ยิงไม่เข้าครับ ครับมีประสบการณ์ครับ เหรียญนี้จะสร้างได้สวยครับ ที่ได้ชมนี้เป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองครับ ครับ ด้านหน้าเหรียญครับ ของแท้ๆเนี่ยก็จะมีการ ต่อโค้ดไว้ตรงนี้ครับวถครับ ครับเหรียญนี้จะสร้างได้สวยครับ นิยมครับ ด้านหน้าของเหรียญครับ ครับเดี๋ยวมาชมด้านหลังเหรียญกันนะครับ ครับ ด้านหลังเหรียญของหลวงพ่อเพี้ยนครับ เป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองครับ เหรียญก็จะเป็นเหรียญห่วงในตัวเองครับ ขอบคุณครับ ที่ด้านหลังเหรียญเนี่ย เขาก็จะเขียนคำว่าที่ระลึกทำบุญทอดกฐินวัดเกริ่นกฐินครับ จังหวัดลพบุรีครับ ปีพ.ศ. 2552ครับ ครับรอคู่ครับ ดูกันไปได้หลายมุมครับ ครับขอบคุณครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้ครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ